ถามว่าแบบรู้สึกอะไรไหมไม่มีอะไรเลยครับน้ำตาคลอครับผม เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ความหล่อครับผม คุณอย่าคิดนะว่าผมจะตอบว่าผมรักคุณเธอ โตแล้วคนเราคุยกันใจใจครับเปิดใจคุยกัน ไม่โอเคก็บอกไม่โอเค คุยกันดีกว่าทุกวันนี้ใครไม่พอใจผมเรื่องอะไรบ้าง ผมจะปรับปรุง เยอะเลยเหรอ ผมรู้ ผมรู้ว่าผมเป็นคนไม่ดีครับ เป็นเด็กนิสัยไม่ดีเป็นเด็กปากจัด เป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเอง ทุกอย่างโทษใครไม่ได้นอกจากพ่อแม่ผม ยีนทุกยีนกรรมพันธุ์ที่เกิดมา ได้ใครมานะคุณนะ อะไร แม่เป็นคนดี นะครับก็ จะพยายามครับแม่บอกว่าสอนไม่จำครับ จริงครับคุณแม่ผมสอนผมทุกวันเลยครับว่าอย่าดื้อนะลูก นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น เราคิดว่าเราสิ่งที่เราทำมันไม่ได้แบบ ทำร้ายใครนึกออกปะนึกออกปะเบิร์ต คือสิ่งที่เราทำมันมันไม่ได้ไปทำให้ใครแบบเดือดร้อนเลย คือเราทำแบบโอเคเรามันมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด เท่าที่แบบโอเคแกงส้มพี่ฮั่นลิตโร่ทำ แต่เรารู้ไงเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ สมมติว่าเราเราตอบเขาว่า ไม่ แต่ถามว่าใจผมทำปะ เออใช่ บางทีมันดื้อไว้ก่อนครับคือตัวผมผมจะพูดแบบให้ทุกคนแบบเฮ้ยผมนี่เด็กดื้อว่ะแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับเด็กคนน่ารักคนหนึ่ง โหยนี่คือไม่รู้จักกันจริงใช่ป่ะ อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว หกปีบางคนเพิ่งมาวันนี้ นะครับอย่างน้องเอ่อไม่รู้ว่าน้องหรือพี่พี่สาวที่เวียดนามนะครับผม โอ้ย ผลิตภัณฑ์หน้าใส จากโคราชมาอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณมากครับ From ยู เอส เอ ครับผม ขอบคุณมากนะฮะก็แต่ละฝ่ายก็จะมี เขาบอกว่ายายเอาให้เอง นะครับแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ที่ดูแล คนที่ตัวเองรักใน ในหน้าที่ต่างๆไปนะครับแฟนคลับแต่ละคนจะรู้ว่า ตัวเองทำอาชีพอะไรอยู่ ก็จะสามารถที่จะดูว่าเฮ้ยอาชีพเรานั้นสามารถที่จะส่งเสริมหรือว่า สนับสนุนคนที่เขารักได้หรือเปล่าบางคนทำครีมขาย นะครับก็เอาครีมให้ลองใช้ บางครั้งหน้าเป็นสิวขึ้นเกิดขึ้นมา ก็เป็นหนูทดลองไป นะฮะ บางคนยาสระผมมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขอบคุณมากครับอันนี้เป็นอะไรฮะ นะครับก็นี่นะฮะอย่างที่บอกว่าทุกคนแบบน่ารักมากๆนะครับจริงๆแล้วสิ่งของเนี่ยเป็นของนอกกายนะฮะ สิ่งสำคัญคือแค่ทุกคน นั่งอยู่ตรงนี้กับผมผมก็มีความสุขมากๆหล่อเลยนะเมื่อกี้เลยนะ เมื่อกี้แบบตรงนี้เลยนะจากใจเลย เพลงต่อไป เพลงนี้ไม่เคยมีใครที่ไม่เคย ฟังมาก่อน แปลว่าอะไร แปลว่าเพลงนี้ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผม ถ้าไม่เชื่อลองฟังดูครับ ย้อนวันวานกันหน่อยนะครับเพลงนี้
เธอ อยากจริงๆก็พร้อมจะไป แต่ไม่มี เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจ มันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอนั้นเคลียร์เรื่องเขา เรา อยู่ลำพังเพราะหวัง ลมลง เหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุก วันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจด้วยกัน ดังๆได้ไหม หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตั้งใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ อยู่กับแรงที่ต้องทนรอ แต่จะขอ ก็พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆว่าเธอยังรักเขาเต็มใจความหวังที่รอในใจมันอาจไม่มี อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่ท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตั้งใจ แต่สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ โอ้ แต่สุดท้ายคนรอ ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มัน รักเธอ
ขอบคุณครับ ระยะทำใจนะครับเป็นเพลงที่ยอดวิว เยอะที่สุดนะครับเมื่อก่อนนะฮะ แล้วก็แล้วก็หายไปแล้ว คลิปอันตัวจริงอ่ะ เสียใจมากเลยอ่ะ นะครับไม่งั้นก็มียอดวิวแบบเยอะๆเหมือนคนอื่นเขาแล้วอะนะครับก็ เป็นเพลงที่แบบ เพลงแรกในชีวิตของผมนะครับที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้วก็ ร้องตามก็ได้เยอะมากหลายคนคิดถึงเพลงนี้ก็เลยมาร้องให้ฟังในวันนี้นะครับชอบไหมครับ จ้ะ ระยะทำใจ นางเอก เอ็ม วี คือใคร อะไรนะฮะเต้ยจรินพรน่ารักมากครับซึ่งวันนี้